นี่มันทำไม ใส่ซอสเสร็จแล้วนะจ๊ะแล้วก็ใส่ผัก สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ ของแม่ก็จะ
พัทยาใต้
แบบนี้ง่ายๆค่ะ
ซอยบัวขาวพัทยาใต้
กะเพราไก่ไข่ดาวค่ะวันนี้เมนูแบบ ริมถนนที่แบบแสนอร่อยที่แบบ แม่ชอบทานมากแม่ปิ่นชอบทานมาก วันนี้วันนี้แม่ปิ่นใช้กะเพราฝรั่งนะคะกับถั่วฝรั่ง ไปกินกันเลยจ้าเธอ เสร็จแล้วจ้าข้าวมันเอ่อ ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวจ้าวันนี้อยากกินแบบอะไรง่ายๆเนาะ